สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวทริปนี้เราจะพาไปเที่ยวกันที่ดอยช้างจังหวัดเชียงรายกันค่ะ ที่แรกที่เราจะมาแวะกันที่ดอยช้างก็คือที่ยูการ์เด้นที่เนี่ยเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็ที่พัก แล้วเราก็จะพักกันที่นี่ด้วย เราอ่ะจองห้องที่เป็นบ้านหลังใหม่ของเขามาชื่อว่าบ้านหญ้าคา เป็นบ้านที่แบบเป็นกระท่อมแล้วก็แบบทำด้วยไม้ไผ่ เดี๋ยวตามเราดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
A few moments later.
ตอนนี้เข้ามาในบ้านไม้ไผ่ของที่ยูการ์เด้นกันแล้วเดี๋ยวเราจะพา room tour กัน เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บอะก็จะเจอเลยเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ สามารถนอนได้สองคนสบายๆเลย แล้วเขาก็ตกแต่งเป็นแบบนี้เป็นมุ้งอะมุ้งโปร่งๆ มีห้อยๆแบบแล้วก็มีแบบมีประดับไฟด้วยให้เราถ่ายรูปแล้วสวยๆเนาะ
แล้วเตียงเขาเนี่ยขนาดถือว่าดีเลยผ้าห่มก็มีให้พร้อมเพราะ
เตียงใหญ่เลย จริงๆอะ
คืนนี้หนาวแน่นอน
ห้องเขากว้างๆเหมือนกันเนาะกว้างกว่าที่เราคิดอีก
ใช่ต้องสังเกตดูดีนะว่ากำแพงเขาเป็นกำแพงไม้ไผ่เนี่ย
เป็นไม้ไผ่หมดเลยทั้งหลังที่เนี่ย
คือมันจะมีความลมเข้าอยู่พอสมควรเพราะงั้นกลางคืนอ่ะ
น่าจะหนาวอะเนาะ
ใครมาต้องเตรียมเครื่องกันหนาวมาหน่อยแต่ที่นี่เขาก็มีผ้าห่มให้แล้วนะ
มีให้แล้วเนี่ยก็เป็นไฮไลท์ตรงนี้เลยนี่เป็นบันไดเห็นปะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นลอย มันจะเป็นเปลตาข่ายนอนแล้วก็มีเบาะแบบสีแดงๆเราสามารถขึ้นไปนั่งถ่ายรูปเล่นข้างบนแล้วก็ชมวิวข้างนอกได้เลย สวยมากมุมนี้ มุมเนี้ยน่าจะมีห้องนี้ห้องเดียวที่เป็นห้องใหม่เขาเพิ่งทำห้องนี้
อ่าใช่ เออเป็นอีกหนึ่งมุมที่เด็ดของที่นี่แล้วกัน
แล้วเห็นเป็นบ้านแบบเนี้ยเขาก็มีนี่นะสิ่งอำนวยความสะดวกครบแล้วนะมีเนี่ย ราวตากผ้ามีกระจกแต่งหน้าแต่งตัวด้วย แล้วก็มีกาน้ำร้อนทิชชู่อ่ะโหยพร้อมมากตรงเนี้ย
คือเขาอะไรที่เขามาเฮ้ยดีเว้ยเขามีทุกอย่างให้ครบเลยเครื่องในความสะดวกต่างๆแล้วมีเขามีผ้าห่มสำรองด้วยนะ
ใช่ มีผ้าห่มด้วย
เออผ้าห่มผ้านวมสำรองให้ด้วย
เขาบอกว่าถ้าหนาวเขาบอกเขามีฮีตเตอร์อันเล็กๆด้วยอะ
เออใช่
แล้วก็มีพัดลมด้วยเผื่อร้อนไดร์เป่าผมก็มีทุกอย่างนี่ของที่นี่หมดเลย
แล้วก็เห็นว่าเรามานอนบนดอยอย่างเงี้ยเขาก็มีเครื่องให้มาผ้าเช็ดตรงผ้าตัวมีครบเลยนะ
ใช่ นี่เลยผ้าเช็ดตัว
เออมัน นี่ไม่ต้องพกมาเรียกได้ว่าก็มาเที่ยวปกติได้เลยไม่ต้องกังวล
มาแต่ตัวก็เหมือนแบบนอนแบบสบายๆที่นี่เลย
เอาแต่เครื่องกันหนาวมาให้พอ
เออใช่อย่าลืมก็พอ
เนาะพอคิดว่าน่าจะหนาวน่าดูเหมือนกัน
เดี๋ยวเราพาดูตรงระเบียงกันดีกว่า
ไป
นี่เรามาตรงระเบียงกัน นี่เลยมุมระเบียง
นี่ โอ้โห
โอ้ ยชอบมากเลย
อันนี้เรียกได้ว่าเป็นมุมแบบพีคสุดของห้องนี้
เป็นแบบหูดูวิวภูเขาข้างหลังดีแบบหูสวยมาก
นี่ขนาดแสงตอนบ่ายนะ
ใช่
ถ้าแสงเย็นแสงเช้าบอกเลยว่าเด็ดแน่นอน
เนี่ยแสงนุ่มๆเนาะ
อืม
มุมเนี้ยโอ้โหตื่นมานั่งกินข้าวเช้าจิบกาแฟตรงเนี้ยเนาะฟินนะ
โคตรดี
อากาศน่าจะเย็น
เนี่ยไปดูห้องน้ำดีกว่า
นี่เป็นห้องน้ำห้องน้ำเราอยู่ข้างนอกนี่ ห้องน้ำก็ดีเช่นกัน เขาก็จะมีเป็นอ่างล้างหน้า
นี่
ที่ตากผ้าชักโครกแล้วก็มีน้ำอุ่นให้ด้วย
ครบครันทุกอย่าง
ใช่
คือไม่ต้องกลัวอาบน้ำเย็นนะ
เป็นห้องน้ำแบบกึ่งๆแบบว่าโอเพนเห็นไหม
แล้วดู
แบบว่า
นั่งชักโครกตรงเนี้ยแล้วก็ชมวิว
แล้วก็เป็นวิวอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวขอดูข้างหลังเดี๋ยวเดินยากกันหนึ่งปุ๊บนี่
นี่
ให้ดูตรงเนี้ย นี่ก็จะเห็นวิวอย่างนี้เลย
ใช่
โอ้แบบโอเพนสุด
อาบน้ำอย่าลืมปิดม่านนะ
ๆผมน่าจะไม่มีใครมาแอบดูถ้าแอบดูมันต้องบินโดรนมาดูอะไรเงี้ย ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะ
ที่พักห้องก็ประมาณนี้ต้องบอกว่าแบบน่ารักมากก็เดี๋ยวเราสองคนจะไปหาอะไรกินกันตรงคาเฟ่ของที่ยูการ์เด้นกันเพราะที่เนี่ยเขาก็มีคาเฟ่เหมือนกันแถมเราเดินทางมาไกลอ่ะตอนนี้หิวแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศตรงคาเฟ่กันดีกว่าเดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ ว่ามากแต่ตอนเย็นแล้วที่กินหมูกระทะกันบนดอย
ไม่ทันเย็นละค่ำ
เมื่อกี้ที่เราถ่ายวิดีโอไปตรงนี้ที่เป็นฟ้าสีส้มหมดเลย
วันนี้ฟ้าระเบิดสวยนะ
พระอาทิตย์ตกสวยมาก แล้วเป็นแบบต้องบอกว่าเป็นวิวหมูกระทะที่แบบวิวดีมาก
คือเอาว่าตั้งแต่กินหมูกระทะมา
อันนี้วิวสวยสุดละ
อันเนี้ยวิวสวยที่สุดละ
แล้ววันนี้ฟ้าสวยด้วย
จริงตอนแรกกะว่าไม่ได้พูดวิดีโอนะเพราะว่า
ใช่
มันมีเสียงเพลงแล้วก็ตอนที่เรา
แล้วคนเยอะด้วยเนาะ
คนเยอะลูกค้าเขาเยอะด้วยเดี๋ยวเกรงใจลูกค้าเขาเดี๋ยวถ่ายติดลูกค้าเขา
ตอนคาเฟ่เลยแบบไม่ได้ถ่ายให้ดูเลยเก็บเป็นบรรยากาศมา
ก็เหมือนในวิดีโอที่เห็นเนาะแล้วเมื่อตอนกลางวันที่เรามาถึงอ่ะมันก็ติดอุปสรรคมันฝั่งตรงข้ามเขามีก่อสร้างเสียงดังเราก็เลยเอ๊ะไม่ดีกว่าเพราะเดี๋ยวเกิดถ่ายวิดีโอไปแล้วเสียงดังมันน่ารำคาญเราก็เลยเก็บภาพไฮไลท์ให้ดูในของที่ยูการ์เด้นนะ
เสียงมันดัง ก็ที่เนี่ยใครแบบมาพักที่ยูการ์เด้นเนี่ยชุดหมูกระทะเขาจะรวมอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้ว
เออใช่
จะรวมทั้งอาหารเช้าแล้วก็หมูกระทะด้วย
แน่ว่าจ่ายเงินก้อนเดียวก็ครบทุกมื้อที่มาพัก
ใช่
แต่ขอบอกกันนะที่ยูการ์เด้นเนี่ยมีที่พักแค่2ห้องเองนะ
จริง
ก็มีห้องที่เป็นบ้านเป็นหลัง
อืม
แล้วก็ห้องใหม่ที่เราพักวันนี้เป็นห้องไม้ไผ่นะ
ใช่ใครแบบอยากมาก็ plan ไว้ได้เลยเนาะแล้วแบบอากาศหนาวมากตอนนี้มาเท่าไหร่เองอะ15 16เอง
ใช่บอกเลยว่าที่เนี่ยแทบจะอากาศสบายทั้งปีแต่ว่ากลางวันอ่ะอาจจะแดดแรงร้อนหน่อย
อากาศดีทั้งปี แต่ว่าพออยู่ในร่มลมเย็นลมหนาวเลยนะ
ใช่อากาศดีเลยที่เนี่ย
ส่วนถ้าใครจองไม่ทันอ่ะแต่มาเที่ยวที่นี่ก็ได้นะเขาก็มีเป็นที่แบบเป็นคาเฟ่
อ่าใช่
เป็นคาเฟ่สไตล์ตุรกี
อ่าฮะใช่
ที่เราถ่ายรูปให้ดูอ่ะหูยวิวสวยเนาะตรงนั้นอ่ะ
เออ
มาเที่ยวคาเฟ่ก็ได้
เรียกได้ว่าเป็นมุมที่มีพรมมีอะไรอย่างงี้นะ
อืม
ถ่ายคู่กับเส้นขอบฟ้ามีภูเขาสวยงาม
ใครไม่พักก็มาเที่ยวคาเฟ่มากินข้าวมากินน้ำกันได้ที่นี่
ใช่ก็ใครมาดอยช้างก็แวะมาเที่ยวได้ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็กินหมูกระทะเสร็จก็จะเข้าที่พักเนาะเข้าที่ห้อง
จะรีบอาบน้ำหนาว
ใช่เพราะที่นี่เราพักแบบอากาศถ่ายเทดี
โอเพนมาก
มันเป็นบ้านไม้ไผ่เนาะก็เลยลมจะเข้านิดนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูบรรยากาศตอนเช้าด้วยว่าตอนเช้าที่เนี่ยบรรยากาศจะเป็นยังไง
น่าจะสวยเหมือนกัน
แต่น่าจะหนาวจนแข็งเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้า
เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ สวัสดีเช้านี้ที่ดอยช้างหุยหนาวมาก
โอ้โหตัวนี้
โอ้ย9 องศา
เข้าขั้นว่าสุดหนาวหนาวสุดปังของจริง
เป็นผู้ประสบภัยหนาวตอนนี้
คือไม่ได้หนาวอย่างนี้แบบความรู้สึกนี้นานมากนะตั้งแต่ไปญี่ปุ่นนะ
โหนานมากเนาะ เออ
คือไอ้หนาวเงี้ยส่วนใหญ่ก็รู้สึกตอนอยู่ญี่ปุ่นอะ
ไม่เคยเจอเลขตัวเดียวมานานแล้วอะ
โหกี่องศานะเมื่อเช้ามืดอะ
โหหนาวอะ 8 หรือ 9เมื่อเช้าอะ
ตอนนี้เหลือกี่องศาน่าจะมาสัก10นิดๆนะ
11แล้วมั้งตอนเนี้ยโอ้ย
ลมโชยทีนี่ขนลุกที
หนาวมากไม่ไหว
เช้านี้แล้วก็อากาศดีนะเราก็เลยตั้งเป้าว่าจะบินโดรนถ่ายโดรนแล้วก็ถ่ายรูป
ใช่ ตื่นมาเลยแบบมาแต่งตัวเก็บซ่อมเมื่อวานรูปแสงมันไม่สวยเนาะ
ใช่
แสงมันสาดเยอะไปหน่อยก็เลยอยากได้แสงตอนเช้าก็เลยตื่นมาแต่งตัวใหม่
ใช่ ให้แสงมันดูนิ่มนวลหน่อย
เออ
นี่ทริปนี้เราใช้โดรนตัวนี้
นี่ตัวใหม่
น้องใหม่ล่าสุด
DJI Mavic 3
ตัวท็อปสุดใหญ่สุด
ดูเทียบกับตัวดิ
เมื่อก่อนใช้ตัวมินิเล็กนิดเดียวนี่ตัวใหญ่เลยแต่คุณภาพดีมากเนาะ
ใช่
เมื่อวานบินตอนลมแรงๆเนี่ย
ยังปกติเนาะยังปกติ
สู้ลมดีมากแล้วไฟสวยมาก
แถม เสียงไม่ดังด้วยเนาะ
ใช่
เสียงไม่ค่อยดัง
คือตัวกล้องมันอะเท่ากับกล้องถ่ายรูปกล้องพวก Micro Four Thirds เลยนะ
ใช่
คือเซ็นเซอร์มันใหญ่มาก
นี่ไงดูเลนส์มี2เลนส์
ใช่เนี่ยนี่ มี2เลน นี่แล้วก็มีรีโมทข้างหลัง โดรนตัวนี้เราซื้อมาจากร้าน Zoom Camera นะต้องขอขอบคุณ
ใช่
Zoom Camera ด้วยที่จัดหามาให้เพราะหายากเหลือเกิน ใครอยากได้โดรนอย่างเงี้ยอุปกรณ์กล้องก็ลองที่ร้าน Zoom Camera ได้นะ
ดีมากบอกเลยรูปสวยมากไฟล์คมชัด
ใช่ คือใครอยากได้อุปกรณ์โดรนถ่ายรูปอุปกรณ์ถ่ายรูปต่างๆเนี่ยไม่รู้จะไปซื้อร้านไหนก็ไปปรึกษาเขาได้ไม่ซื้อไม่ว่าไปปรึกษาเขาได้หรือไปดูในช่อง YouTube เขาเลยนะ Zoom Camera เขาก็มีพวกคลิปสอนถ่ายรูปเนาะรีวิวสินค้า
ไปลองดูว่าอาจจะแบบเหมาะกับรุ่นไหนอะไรอย่างงี้
แต่ถ้าเกิดมีงบถึงนี่แนะนำเลย
ตัวนี้เลย
นี่
ประทับใจมาก
ราคาโหดหน่อยแต่ตัวเดียวจบ
ใช่
เพราะมินิเราไม่จบ
เราไม่จบมินิเราไม่ไหวจริง
มินิเราพังไปแล้ว ก็เดี๋ยวเช้านี้ก็เดี๋ยวรอเวลา
รออาหารเช้า
รออาหารเช้าตอนนี้แล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศนี่เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศดีกว่ามาดูบรรยากาศที่ระเบียงกันเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้เตยพาไปดูริมระเบียงนี่ตอนเช้า
สวยมากตอนเช้า
โอ้ให้เตยนั่งอยู่นี่ demo นี่อันนี้คือมุมเขาเรียกว่า มุมที่ถ่ายรูปเหมาะที่สุดของห้องนี้ห้องบ้านไม้ไผ่ที่อยู่การ์เด้น
ใช่ เมื่อเช้าตอนเช้าอ่ะเป็นฟ้าสีแบบชมพูชมพูด้วยเนาะ
นี่สวยงาม ใช่ คือฟ้าระเบิดกำลังสวย
สวยมากวิวดีมาก ตอนนี้ระหว่างที่เรารอกินข้าวเช้ากัน เราเลยมาถ่ายรูปเล่นตรงโซนคาเฟ่ ตอนนี้แบบนี่ไงที่เป็นโซนตุรกีที่เราบอก
ใช
ตอนนี้ไม่มีค่นเลย ข้อดีของการมาพักที่นี่คือเราสามารถได้ถ่ายก่อนแล้วก็หลัง
ใช่ใช่
ตอนพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเราได้ถ่ายตรงนี้เพราะตรงนี้คาเฟ่ยังไม่เปิด
เพ ราะว่าร้านเขาเปิดตอน9 โมงเช้าเนาะแล้วก็ปิดตอน5
ใช่
โมงครึ่งเพราะงั้น
ถ้าใครมาพักเนาะได้ถ่ายก่อนแล้วเข้ามาถ่ายได้
ใช่ถ้ามาพักก็ถ่ายก่อนตอนเช้าไม่มีคนแล้วก็
ใช่
ตอนเย็นได้เก็บแสงพระอาทิตย์ตกสวยๆ
แสงพระอาทิตย์ตกด้วยใช่
นี่ให้ดูเดี๋ยวถอยให้ดูกว้าง
นี่สวยมากเลยตรงนี้
ๆนี่
เป็นแบบตุรกี
ก็ ตกแต่งด้วยพรมสไตล์ตุรกีแล้วก็มีเชิงเทียนเนาะนั่นนู่นนี่ก็คือและที่ปังสุดคือข้างหลังอ่ะ มันเป็นวิวภูเขา
สวยมาก
ดู โอ้สวยจริง
เดี๋ยวเราเอาบอลลูนมาแปะว่าเป็นตุรกี
เออใช่
บอลลูนมาแปะ
แล้วที่เนี่ยคือความสวยมันคือต้องเป็นแสงเช้าหรือแสงเย็นแต่แสงเช้าอย่างเงี้ยจะสวยกว่าแสงเย็นอาจจะส้มๆหน่อยเพราะจะย้อนแสงเพราะพระอาทิตย์ตกตรงนู้น
ใช่ แต่ถ้าเกิดมองตาเปล่าแสงเย็นสวยกว่า
ใช่
เนาะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่มาที่อยู่การเล่นห้ามพลาดนะนี่ให้ดู
หรือจะถ่ายข้างในก็ได้เนี่ยเขาจะมีม่านๆข้างในด้วยนะ
เดี๋ยวขึ้นภาพมาให้ดูอย่างนี้
นี่จะมีม่าน
นี่ เดี๋ยวให้ดูวิวระเบียงด้านข้าง
ก็สวยนะมันมีม่าน
นะนี่
เป็นกระท่อม
นะ ถือว่าเป็นหนึ่งคาเฟ่ที่มุมถ่ายรูปปังมากสวยมากนะใครไม่มาพักก็แวะมาเที่ยวได้นะที่ยูการ์เด้น
สวยจริงตรงนี้เหมาะกัน
แนะนำว่ามาแต่เช้าไปเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไปทานข้าวเย็นละเอ้ย
รอไปกินข้าวเช้ากัน
หลังจากนี้เรากินข้าวเช้าไม่ได้กินข้าวเย็นไปกินข้าวเช้ากัน
อากาศเย็นแต่กินข้าวเช้า หลายที่เมื่อเช้าเราไปกินข้าวเช้ามาโอ้โหอาหารเช้าอร่อยมากที่เป็นอาหารประจำของที่นี่เนาะ
เออใช่เป็นอาหารประจำจังหวัดอาคา
เออ
เรียกว่าเป็นอาหาร signature ของที่ยูการ์เด้นเขา
ก็จะมีสองอย่างจะมีลาบคั่วดอยกับไก่ผัดรากชู
ไอตัวไก่ผัดราดชูเนี่ยรสชาติมันคือ
คล้ายๆไก่ผัดขิงเนาะ
ไข่ผัดขิงแต่จะกลมกล่อมกว่า
เออแต่จะอร่อยกว่า
แล้วก็ตัวลาบคั่วก็จะเหมือนคล้ายลาบเหนือคั่วปกติเพียงแต่ว่าเขาผสมใส่เครื่องเทศเฉพาะที่นี่เข้าไป
เอออร่อย
บอกเลยว่าอร่อยมาก
จริง
แต่ข้อเสียของที่นี่คือ เวลากินข้าวเช้าเนี่ยถ้าเรากินช้าแล้วมัวถ่ายรูปอะ
โอ้ คน
ข้าวมันจะแข็ง
ไม่แล้วคนมาคาเฟ่เร็วมาก
เออใช่
แป๊บเดียวเนี่ยพอเรานั่งกินข้าวเช้าแป๊บเดียวคนมากันหมดแล้วพอร้านเปิดอ่ะ
วันนี้วันหยุดแล้วแหละคนเลยมาเร็วนะ
เออวันนี้วันเสาร์
ก็ตอนนี้เราก็เก็บข้าวของเรียบร้อยนะ
ตอนนี้ใช่เอาออกจากบ้านหมดละโอ้ยลมหนาว
อ่ะเตรียมโอ้ดู
โอ้ย
ดูดูดู โอ้ยไอ้ที่มันไอ้นี่อยู่ในร่มก็หนาวแล้วโดนลมหนาวดิ
โอ้ยหนาว
ตอนนี้ก็เก็บข้าวของขึ้นรถละเตรียมตัวเช็คเอาท์
ใช่เดี๋ยวเราจะไปหาที่เที่ยวแถวนี้กันว่าบนดอยช้างอ่ะมีร้านคาเฟ่หรือมีทุ่งดอกไม้อะไรให้เราเที่ยวไปตามไปดูว่าเราจะไปที่ไหนกัน
เดี๋ยวไปดูกันว่าสุดท้ายเราจะได้เที่ยวที่ไหนเนาะ
ถ้าเกิดคนเยอะก็เดี๋ยวอาจจะแบบขอตัวก่อน
หรือว่ามันก็อาจจะถ่ายเป็นวิดีโอไฮไลท์มาให้ดูเนาะเพราะว่าอาจจะไม่ได้พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ่ายแต่คนอื่นเดี๋ยวเราดูอีกทีกันเนาะ
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราไปที่ไหนกันค่ะ ก็ตอนนี้เรามาแวะคาเฟ่ชื่อร้านว่า Abonso Coffee ก็เป็นร้านคาเฟ่แบบธีมญี่ปุ่นเลย เขาทำเป็นเหมือนเสาโทริอิแต่เป็นเสาไม้โหแล้วด้านหลังอะเป็นวิวภูเขาพาโนรามาแล้วก็ทำเป็นระเบียงยาวๆกว้างๆอะสวยมากเลยที่นี่เนาะ
โอ้อากาศถือว่าเย็นสบายแล้วก็วิวสวยจริง
หนาวมาก
แต่ชอบความชัดเจนที่เป็นญี่ปุ่นอ่ะคือเสาโทริแล้วไม่ใช่เสาแดงนะเป็นเสาลายไม้อ่ะมันเท่เนาะ
ใช่ เป็นเสาลายไม้ ใช่
เออพอเป็นเสาลายไม้มันเท่มันไม่เหมือนสีแดงอ่ะ
แล้วเขาก็ทำเป็นภาษาญี่ปุ่นติดไว้ด้วยเนาะมันเลยยิ่งดูเป็นแบบมีความเป็นญี่ปุ่น
แล้วไม่ได้มีเสาเดียวนะมีหลายเสาให้เลือกถ่ายรูปด้วยและแต่ละเสามีกิมมิคที่สวยนะเวลาถ่ายรูปอ่ะแต่ข้อเสียคือวันนี้วันเสาร์คนเยอะมาก
จริง โอ้คนเยอะมาก
คนเยอะแบบอ่ะถ้าภาษาเราคือเยอะเป็นหนอน
แต่จริงๆร้านเขากว้างนะ ก็เลยยังพอแบบได้ถ่ายรูปอยู่บ้าง
ใช่ แต่ถ้าเกิดไม่ซีเรียสอะตรงมุมถ่ายรูปเขาก็ดีนะคือแบ่งๆกันถ่ายอ่ะ
ใช่คนก็แบบรอกันมันก็เลยถ่ายรูปไม่ติดคน
เออใช่เราก็เลยไม่สามารถพูดที่ร้านได้อย่างหนึ่งคือลมแรง
เออลมแรงเราต้องมาพูดในรถ
แรงสุดๆผมยับหมด
ผมปลิวมาก
เออก็พูดวิดีโอนี่คือลมเข้าตลอดก็อ่ะเดี๋ยวมาพูดในรถแล้วกันแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศที่สวยงามของร้านนั่น
ใช่ ก็อย่างที่ใครแบบอย่างเราอะพักยูการ์เด้นอะร้านเนี้ยเขาอยู่ตรงข้ามเลย
เดินมาง่ายๆ
ตรงข้ามเป๊ะเลยอะ
ใช่ขับรถขึ้นมาเดินขึ้นมาได้แป๊บนึงไม่นานมาก
เออ ใกล้มาก เดี๋ยวส่วนหลังจากเนี้ยเราอะจะไปทุ่งดอกไม้ที่เขาเปิดใหม่ เขาบอกเป็นทุ่งไฮเดรนเยีย อยู่บนดอยแม่มอน
ใช้เวลาขับรถประมาณสัก50 นาทีถึง
เออ
เดี๋ยวไปตามลุ้นกันว่าจะไปถึงแล้วจะได้ถ่ายไหมนี่ไม่รู้มันมืดๆเหมือนฝนจะตกหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
จริง เออเดี๋ยวรอดูอากาศก่อนแถม
เออ
เที่ยงแล้วด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าไม่ได้ถ่ายก็จะมุ่งเข้าตัวเมืองเชียงรายเลยเข้าที่พักเช็คอินเนาะแต่ถ้าเกิดได้ถ่ายเดี๋ยวเก็บรูปสวยๆมาให้ดูไปตามลุ้นกัน
อืม ตามมาดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงที่นี่แล้วทุ่งไฮเดรนเยียชื่อว่าไฮเดรนเยียซังอยู่ที่ดอยแม่มอน
ชื่อน่ารักมากใครเรียกสั่ง
ใช่ ตอนเดินเข้าไปปุ๊บสิ่งแรกที่เราเจอก็จะเป็นอย่างนี้เลย
นี่ประตูทางเข้า
เอ้ยเป็นแบบเป็นซุ้มประตูแล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นทุ่งไฮเดรนเยียทั้งหมดเลย
นี่ เดี๋ยวแพ้ให้ดู
นี่
นี่ นะสวยงาม
เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในสวนกันดีกว่าค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปที่เราพาไปเที่ยวที่ดอยช้างกันมา 2 วัน 1 คืน ต้องบอกว่าดอยช้างตอนนี้แบบน่ามาเที่ยวมากๆเลย เพราะว่าที่พักก็สวยคาเฟ่ก็เยอะเนาะ
ใช่ ถือว่าเป็นที่พักที่ที่เที่ยวที่อากาศดีมากๆใครมาเชียงรายต้องไปนะ
ใช่หนาวเลยอะตอนเนี้ย
ต้องไปแนะนำว่าต้องไปจริงๆ
จริง
สวยจริงๆ
แนะนำเลยให้ไปเที่ยวดอยช้างกันตอนนี้ ส่วนหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวที่เชียงรายกันต่อ ยังไงก็ฝากติดตาม EP ต่อๆไปกันด้วยนะคะ ส่วนหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วย ส่วนเดี๋ยวเราจะพาเที่ยวกันต่อไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ที่ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย